สวัสดีครับผมพบกับรถไถ M5000 เก่าๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาไถไร่มันนะครับไถทิ้งนะครับ ไม่ใช่ไถเอาแต่ก็มีหัวอยู่ นะครับ ก็เก็บไปขายบ้างแหละเผื่อได้ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะรถก็นู่นอยู่ไกลนะครับ อันนี้ก็อยู่ในคลิปที่ใช้ เพลาเดียวเหมือนเดิมนะครับเพลาเดียวไถบางคนบอกว่าทำไมต้องไถเพลาเดียวรถเพลาหน้ามันเสียเหรอ ก็ไม่เสียนะครับ แต่เราพิสูจน์ให้เห็นบางท่านบอกว่ารถคูโบต้านี้ สู้รถไถฟอร์ดไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็อาจจะเป็น แล้วแต่นะครับแล้วแต่ข้อเปรียบเทียบเพราะว่ารถไถฟอร์ดเขาเป็นรถไถที่ใหญ่มากเลยนะฮะ นี่มาดู M5000 ของเรานี่ครับผม อันนี้ไถไล่มันไถทิ้งนะฮะหญ้ารกพอสมควรนะฮะเพลาเดียวนะครับ บางคนบอกไถไม่ไป รุ่น L มันอาจจะไม่ไปนะครับ พี่น้องแต่รุ่น M เนี่ยอาจจะไม่เหลือนะฮะ นะครับผมเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับหญ้านี่โคตรโคตรเลยนะนี่ ครับอันนี้ไถเพลาเดียวเผาให้ดูนี่รู้สึกจะลงมา3คลิปแล้วล่ะไถเพลาเดียวเพราะว่าอยากรู้เหลือเกินว่าไถเพลาเดียวมันจะไปไหม ดูเองครับไปไหมเนี่ยเราถามว่าทำไมหญ้ามันไม่กลบ ก็ดูหญ้าที่พี่น้องเอ้ยมันจะกลบได้ไง อันนี้มันผาน6ถ้าผานบุกหรือเป็นผาน5นี่ก็อาจจะโอเคอยู่นะครับผม อาจจะไถได้กลบได้ดีกว่านี้นะครับนี่แค่อยากให้ดูว่าการใช้เพลาเดียวไถมันก็ ไปนะก็พอใช้ได้แหละครับผมนะฮะเราก็มาพิสูจน์กัน นะครับกับพละกำลังของรถไถ M5000 นะครับบางคนจะบอกว่าทำไมผมถึงมาถ่าย M5000 รุ่นอื่นไม่มีให้ถ่ายเลยไง ก็รุ่นนี้มันเป็นรุ่น ในตำนานนะฮะ ตำนานครับพี่น้อง นะฮะ นี่ <laughs> มาไถดูแล้วมันเหมือนบุกป่ายังไงไม่รู้ <laughs> มันไถบุกเบิกเลยแล้วก็ใช้เพลาเดียวด้วยไถยากโลกเลยไถให้ดูนะครับผมก็ใช้ผาน6นะครับผม เราก็พยายามให้ดู ว่าการทำงานของเขาเป็นยังไง นะครับผมเห็นไหม มันอาจจะมีสะบัดบ้างแต่เพราะหญ้ามันรกจริงๆ ต้องยอมรับว่ารกจริงอะไรจะซูมให้ดู นะครับผมรกนะฮะ ไม่ใช่ไม่รก ไม่ใช่ว่าโอ้ย ไถเพลาเดียวไปไถที่นามาให้ลงคลิปมาให้เพื่อนๆดู บอกว่าไถเพลาเดียวก็ไปมาลองดูครับผมอันนี้หญ้าก็รกสุดๆนะโคตรๆเลยไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยป่ามันที่เขาจะทิ้งแล้วนะ เราก็เก็บขายบ้างแหละครับผมมันมีเหลือๆหน่อยๆก็เป็นผลพลอยได้อีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวพาดูอีกทีดูอีกรอบนึงนะครับ นี่มาดูเลย นะครับนี่ ไถเพลาเดียวไปไหมล่ะพี่น้อง นี่เพลาเดียวไปไหมหญ้าก็รกโคตรๆเลยแหละ รกไหมครับ กับพละกำลังของ M5000 เนี่ย ผมว่ามันหนักนะรถมันหนักหรือเปล่ามันเลยทำให้มันกดเพลาหลังแล้วทำให้มันไถไปสำหรับรุ่น L เนี่ยมันไถไม่ไปไถไม่ไปก็เพราะไอ้เฟืองท้ายมันเล็กหรือเปล่าเพราะมันเบาเกินไปหรือเปล่าน้ำหนักตัวรถนะฮะตัวนี้ไม่ได้ใช้เวทถ่วงล้อนะแต่ก็ไปอยู่นะครับผม อันนี้ก็ลงมารู้สึกจะ3คลิปแล้วแหละไอ้ไถเพลาเดียวเนี่ยกับทั้งไถนาแล้วก็อันนี้คือมาพิสูจน์กับหญ้ารกเลยนะครับผม รกไหมเนี่ยโอเคไหม ก็ไม่ก็ลึกอยู่นะไถไปแต่ว่ามันเป็นผานหกมันไม่กลบก็ยากก็สมควรแหละครับ นะครับ สำหรับรุ่นนี้ผมว่า ไม่ได้โปรโมทนะ <laughs> เอามาถ่ายให้ดูรถ13-14 ปีอะไรน้ำมันถามว่าเปลืองไหม ก็ธรรมดานะก็เฉยๆก็ธรรมดาก็น่าจะ ครับผม การคล่องตัวนี่ <laughs> ปัญหาของมันมันไม่คล่องตัวเหมือนรถรุ่นใหม่ๆมันจะถอยเร็วแต่อันนี้มันถอยช้าแล้วเวลาเปลี่ยนเกียร์ก็ช้าหน่อยแต่เรื่องกำลังยังไม่ต้องห่วงครับพี่น้องรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่หรอกเห็นไหมควันยังไม่มีเลยนะฮะนี่ควันยังไม่มีเลย รถยังปังอยู่เลยนะฮะนี่แต่มันสีเสือมันแตกผูหมดแล้วล่ะ นะครับแต่เครื่องก็ยังโอเคอยู่นะฮะนู่นนะกำลังค่อนข้างดีนะครับ ครับผมก็พอได้ดูนะครับผมก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบก็กดติดตามให้หน่อยก็จะมีกำลังใจถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปอื่นๆรูปอื่นๆให้ดูหลายๆมุมหลายๆรุ่นกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ